สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาซักผ้าโดยใช้วิธีในการใช้มือค่ะ อันดับแรกเราจะคัดแยกผ้าที่เราจะซัก แล้วเราก็สามารถเตรียมน้ำได้ เตรียมผงซักฟอกใส่กะละมังค่ะ จากนั้นจึงนำผ้าลงไปขยำและขัดให้เรียบร้อย และตรวจสอบบริเวณที่สกปรกมากที่สุด เพื่อจะเอาสบู่ขาวมาถูค่ะ ขณะนี้เรานำไม้กระดานมาวางเพื่อจะนำมาขัดและขจัดสิ่งคราบสกปรกค่ะ ต่อไปเราจะเตรียมสบู่ไว้เพื่อจะถูคราบปกคอนะคะที่เปื้อน จากที่เราขัดเสร็จนะคะ เราก็จะนำผ้ามาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ก่อนนำไปตาก หลังจากเราล้างน้ำเสร็จ เราก็จะนำออกมาตาก แต่ก่อนที่เราจะตากเราจะต้องมาสะบัด เพื่อให้คราบต่างๆ หรือสิ่งสกปรกออกจากตัวเสื้อผ้าค่ะ จากนั้นนำเสื้อผ้าใส่ไม้แขวน